สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเอกซินะครับและก็วันนี้ผมจะมีหนึ่งบทเพลงที่จะมารีแอคชั่นไปพร้อมกับเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับผมที่มีแฟนคลับคนนึงได้ขอมานะครับผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมที่ผมทําให้ช้าเกินไปนะครับผมก็เป็นเพลงของเดียนะครับผมถ้าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นเพลงของเดีย แต่ชื่อเพลงนี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆรู้หรือว่ายังไงผมก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมแต่ว่าของเดียร์นี่ผมก็เพื่อนๆขอมาเป็นเพลงของเดียร์แล้วก็ผมก็จะจัดเป็นเพลงนี้ให้แล้วกันแล้วนะครับเพราะว่ามันมีมันดีผมฟังมาแล้วรอบหนึ่งเออมันสนุกดีก็เลยเอามาเรีเอคชั่นไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับผม Let's go เดียร์ จะแต่ไทอชุวยฉนด้ดำอายได้จะแต่ไทอช่วยฉันี้ว้าวเสียงเสียงเขาหลอมากเลยครับผมเสียงเขาหลอกันนะครับผมนักร้องคนนี้ผมไม่รู้จักมาก่อนนะครับผมผมได้รู้จักกับที่เพื่อนๆเขาแนะนํามานะครับผม បានប្រទជាម្ចំ៥ម្ចំស្ដីម្ចំទើចរួតជាមួយនឹងពួកអវជ័យហើយធ្វើអីក៏អានក៏មិនប៉ពតដល់ឫទ្ធអ្នកដល់ទៅធัวមនុយមានតម្លៃក៏មិនចំរៃខ្ញុំអញមិនចំបង្ខំនៅសិស្សសុបរយាត់ជើងខងក៏មានមុខអូហូរៀបឌីกันนะครับผมរៀបได้แบบเจ้าถือว่า Icana, แบบสุดยอดเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นนักร้องแร็ปเปอร์ชาวกัมพูชาเหมือนกันนะครับผม รุ่งรอดสายไปเบาะชรอดในพระม่ออากาศมึดจะแต่ถัยช่วยจนดีตามอ้ายให้ได้จะแต่ถัยช่วยจนดีเปียเจื้อไงบ่มันจะวงจนได้มันตายเจ้ยให้ได้พี่เขาก็โอเคนะครับผมก็พอฟังแบบสนุกดีนะครับผมจะเกินมวยครับนะพี่ขาวอ้ายจะแต่ถัยช่วยจนดีตามอ้ายให้ได้จะแต่ถัย ในึมุกละอไปกระโดขนมปงไปอาบเรยเฮ้ยเป็นยัยดาวเฮ้ยเปนยัยเป็นเลือกขบาร์ลนี้จุกมุกอันเอาวี่งมีนจุกมาดึกจุกเดินไปเมียนปีไอจองซี่มวยหน้าสไว้ปอดสไว้เฉยจุกไล่ขนมเจ็ดการกินมันหนุ่นรู้ได้พิยสมาตรังแต่ขบาร์ไหลกนมุกเป็นหนจีแอคจะรอทอมคอมทเวลล์ละอีคอมทเวลล์ละอีดูคอมต่อถึงไงสลับเขาน่าจะมีคนเฟตด้วยก็คือคนนี้นะครับผมชื่อโรเดอร์ครับโรเด ខ្ញុំកុំចង់កាមេរ៉ាមួយជួយទៅចៅយ៉ាយ៉ាជាខ្ញុំលូអត់សោះគេកត់ចំណាំទៅចាំអេដល់ពេលណាវាលាវាប្រញាប់អាចចាំដូចអញកាន់ស្វ័យស្រាប់អេដល់ពេលណាវាលាវាប្រញាប់អាចចាំដូចអញកាន់ស្វ័យស្រាប់ ត្រេតតែចាំលើកនេះអញលើកលែងអោយក៏មានលើក្រោយត្រេតតែចាំកូនអត់បានក្នុងគូទុកផងក៏ចេះតែបន្តដោយអោយវាหมดចែតៃនេះយ៉ៃអប្លូយ៉ាវជូមិនក្លេណានអត់បើយរុំជាតិជាតិម្ចានក៏យកបើល្អមកដាក់ក្នុងប្រាក់អេគួរធ្វើខ្លួនហើយអត់មានតម្លៃនោះណែគេណិតស្បើហើយជាឡៃកូនធួយគេស្អប់មកគ្នាយកស្ដាយ าจะปาดเธอที่ใครหมดชีว่าเราบอกเร้มรในรงตอนท้ายทำใจสบาปสี่ยี่จะจ้ามันเปลี่ยนผิวตัวตัวใดดอกไปจาเล้ยฉนเนี่ยชายไอ้กับโดนดนทีีเป็นจังว้าวโอ้โหสุดๆครับผมเป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะครับผมที่มีดนตรีได้บีดได้สนุกมากครับแล้วก็มีแบบไลฟ์แบบแนวมากเลยก็เขาน่าจะเล็บกันสองคนนะครับผมก็ การแรปของเขาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมเป็นนักร้องแรปเปอร์ชาวกัมพูชาอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่ก็ด่งดังเหมือนกันนะครับผมหน้าตานี่อันหร่เหลาเลยนะครับผมเอาการได้เลยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเ,เพื่อนๆด้วยนะครับผมที่แนะนําเพลงนี้มาให้ผมได้รีแอคชั่นนะครับผมและก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผมโทษครับที่ทําให้ช้าเกินไปนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆมีเพลงอะไรแนะนำอยากให้ผมรีแอคชั่นอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมด้านล่างนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็จะมาทยยอยทำให้เพื่อนๆทุกเพลงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเอกซิปรีแอคชั่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ